สวัสดีครับ วันนี้ผมมี เค อาร์ มานำเสนอครับ ห่างหายไปนานนะครับ เค อาร์ คันนี้เดิมๆนะครับ เดิมๆชุดสีเดิมแต่ทำสีใหม่นะครับ โดยรวมรู้สึกว่าสวยนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ เดิมกองเดิม อ่ามีหม้อน้ำมีเนียมครับ หม้อน้ำมีเนียม ชุดล้อใหม่นะครับ ยางใหม่ คันนี้เล่มโอนภาษีเต็มนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ <coughs> ท่อใสๆครับ มีตำหนิท่อตรงนี้นิดนึงครับ ระบบไฟติดครบ เรือนไมล์ใช้ได้ครบนะครับ วัดรอบวัดไมล์ หม้อน้ำใช้ได้ครบนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้ายใช้ได้ครบนะครับ ฟังเสียงนะครับ โอ้โห ก็สนใจติดต่อได้นะครับ Facebook ออสซิ่งทะลุฟอยนะครับผม ราคา สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ คันนี้จะส่งฟรีครับ